สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลานะครับ วันนี้ก็ คลื่นลมสงบมากเลยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาลักเลียบทะเลกันนะครับ ก็วันนี้ผมก็เข้ามาที่ หมายประจำนะครับ ที่นี่เขาเรียกว่า หมู่บ้านหัวแหลมนะครับ อันนี้จุดชมวิวเจดีย์นะครับ หมู่บ้านหัวแหลมนะครับ ก็ ปกตินะครับ ช่วงกลางวันเนี่ย คนเขาจะมาเที่ยวนะครับ มาสักการะเจดีย์กันนะครับ ก็หมายนี้ถามว่าเขาห้ามไหมนะครับ ที่ผมมาตกนะครับ คือผมจะเข้าช่วงเช้านะครับ ก็คือเวลาสักประมาณตี 5นะครับ 6 โมง 7 โมงผมก็ออกแล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นเขาก็ มีนักท่องเที่ยวเข้ามากันเนาะเราก็ไม่อยากรบกวนเขานะครับ แล้วก็ช่วง สักประมาณ 5-6 โมงเย็นเราก็มาเข้าตีช่วงเย็นนะครับ แล้วก็จะออกกี่โมงก็แล้วแต่ เพื่อนๆนักตกปลานะครับ ก็ถ้าเรามาช่วงกลางวันหรือว่าช่วงที่มีนักท่องเที่ยวเยอะๆนะครับ บางครั้ง ชาวบ้านเขาอาจจะไม่ให้เราเข้านะครับ ก็ ใจเขาใจเราครับ เราก็ดูเวลา นะครับ ก็ตามที่ผมบอกแหละครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ก็ช่วงนี้ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมง กว่าๆนะครับ น้ำกำลังขึ้นนะครับ น้ำสวยเลยวันนี้แต่จะมีปลาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามา ติดตามชมกันนะครับ
บางครั้งนะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับ ว่าทำไมผมถึงต้องเดินข้างล่างไม่เดินบนสะพานนะครับ บางครั้งเขามีนักท่องเที่ยวเดินอยู่นะครับ ก็ไม่อยากจะสวนเขานะครับ ถ้าเดินข้างล่างได้ผมก็ จะเลือกเดินข้างล่างซะส่วนใหญ่นะครับ เมื่อก่อนตอนตีแรกๆนะครับ ผมตีเหยื่อปลอมแรกๆสะพานนี้ไม่มีหรอกครับ เวลาจะมาหมายนี้ก็คือต้องลุยน้ำกันมานะครับ เมื่อก่อนตกได้สบายครับทั้งวัน ตอนนี้ก็ต้องแบ่งเวลาครับ
มีเพื่อนๆนักตกปลาถามประจำนะครับ ว่าคันกระรอก สายอะไรพวกนี้ผมใช้ของอะไรนะครับ คันก็เป็นคันความยาวนะครับ9ฟุต6นะครับยี่ห้อก็ตามนี้นะครับ ก็ เวทที่ผมใช้วันนี้ก็เป็นเวท MH นะครับคลิปก่อนๆผมจะใช้เวท M นะครับ แต่หลังๆเนี่ย ผมตีเหยื่อใหญ่บ้างอะไรบ้างก็ เวท M ก็จะค่อนข้างโหนไปนิดนึงนะครับ ผมเลยขยับมาเวทหนึ่ง เวทเหยื่อก็อยู่ที่ 14-50 กรัมนะครับ รอกที่ผมใช้ก็ เบอร์ 2005 ครับสาย PE 2 อันนี้เป็นสายญี่ปุ่นแล้วกันครับหน้าตัดค่อนข้างจะ ตรงกระปกหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่าวันนี้ น้ำสวยเลยครับวันนี้ สวยนะครับ สากน้อยนะครับไซส์ราวๆ กิโลนิดๆได้นะครับ นี่ก็อยู่ราวๆโลนึงครับ อันนี้ผมจะปล่อยไปนะครับ น่าจะรอดนะครับ โอเค ไปบอกเพื่อนๆตัวใหญ่ๆมากัดเลยนะ โอเคครับรอดครับ ไปลุยกันต่อ
โอ้โห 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 แรงจริงๆ เยี่ยม นี่ต้องปล่อย
Oh no!